พระคาถาปลดเปลื้องปัญหาอุปสรรค ปลดวางความยุ่งยาก เปิดประตูสู่ความสำเร็จ สวดบริกรรมพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นประจำ เพื่อให้ชีวิตราบรื่น ไม่มีปัญหาอุปสรรคมาขวางกั้น หรือสวดภาวนาตอนที่รู้สึกว่าชีวิตติดติดขัดขัด มีแต่ปัญหาอุปสรรคไม่เว้นว่าง จะช่วยให้จิตใจสงบ เวรกรรมต่างๆที่ติดตามมาจะลดน้อยถอยลง หรือถูกขจัดให้หมดสิ้นไปด้วยจิตอำไพของเรา
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กัปปานัง สตะสหัสสัง ทุคติงนะคมิสติ ทัตตวาเทวมนุสเสสุ พลังเอตัสสะ กัมมุโนปัจฉา ปัจเจกสัมพุทโธ สุมโนนามะภวิสติติ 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 กัปปานังสตะสหัสสังทุคติงนะคมิสติ ทัตตวาเทวมนุสเสสุพลังเอตัสสะ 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 กัมมุโนปัจฉา ปัจเจกสัมพุทโธ สุมโนนามะภวิสติติ สาธุสาธุสาธุ อุปสรรคจากการงานต่างๆที่ติดที่ขัดไม่ราบรื่นมีปัญหาไม่ว่างเว้นติดนู่นติดนี่ตลอด ทำให้หมุนไม่ทัน ให้เอาดอกมะลิใส่ภาชนะบูชาพระพุทธรูปที่เรานับถือ ตั้งจิตให้บริสุทธิ์แล้วตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วจึงท่องพระคาถานี้เก้าจบ จะได้รับการลดละปลดวางความยุ่งยากที่กำลังประสบพบเจอให้ได้สมหวังตั้งใจ แล้วให้มันปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่า ให้กลับไปอยู่ในที่ที่อยู่อาศัยของมัน แล้วให้อธิษฐานจิตขอขมาลาโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรหลีกทางให้ด้วยผลบุญที่เราสร้างทำนี้แล